สวัสดีจ้า เรามาดูอีกสูตร ไม่ต้องบวกต้องลบ ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะ <coughs> คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ไม่ต้องบวกต้องลบ มาดูเลขที่ออกก็คือย้อนหลังดูนะ ประจำวันที่ 16/6/67 เอาบนก่อน เดี๋ยวล่าง บนที่ 4 ดูย้อนหลังก็คือเลขที่ออกคือ116 ล่างไปที่ 17 เราเอา2ตัวนี้ลงมาเลย 2หางนี่ 6 บวกเพิ่มไป1เลย 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 เราจะใช้เลขตัวนี้นะคะ ทุกครั้งเลขตัวนี้กับตัวนี้เป็นหลักสิบหรือหลักหน่วยก็ไม่รู้ แต่เราเอามาประกบคู่กับตัวนี้นะคะ 4หางนี่ 4หางนี้ 4ตัวนี้ก็คือ 80 81 84 85 แต่ 84 เราไม่เอาอยู่แล้ว เราตัดทิ้งอยู่แล้วเนาะ 90 91 94 95 8ชุด 8ชุดนี้เราจะใช้วิธีตัดเองนะคะ ซึ่งหลัก8เราไม่มีแล้วก็ตัดออกไปเหลือหลักนี้ 4ชุดแค่นี้ หลักร้อยของเราก็เหมือนเดิมนี่6 6 4ก็คือ 6 9 0 4 9 0 0 9 0 ประมาณนี้เลขที่ออกไปก็คือ 90 90 09 ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 690 ล่างไปที่60เหมือนเดิมไล่หลัก10ลงมา หลักหน่วยลงมาเพิ่มแต้มไปเลยคือ1หลัก0แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เราจะ ใช้ เลข2หางนี้นะคะ เอาหลัก2กับ3มาประกบ4ตัวนี้ เลขที่ออกก็คือ <laughs> มันต้องกลับนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ปักหลัก 2 4ได้ล่างได้บนนะงวดนี้ถ้ากลับ 2 5 2 8 2 9 3 4 3 5 3 8 3 9เลขเด่นเรามี8กับ9ตัดออกไปถ้าเป็นก็เป็นล่างนี่ไง มาเข้าล่างจ้อย เลขที่ออกก็คือ39 42กลับด้วยทุกครั้ง <laughs> เราก็ตัดออกเอาเลขวิ่งของเราที่เราชอบมาตัดเอาเลย เลขหลักร้อยก็คือ0บวก4ได้4บวก4ก็ได้8ตัวกันคือ3มันก็ไม่เข้า ถ้าเราจะใช้เลขหลักร้อยบวกกันมันก็เข้าอยู่แต่มันก็ หลุดเข้าๆนะคะคือ6บวก0บวก9ก็คือ5 6 7 8ที่เราเอา8ก็เพราะว่ามันชนมาที่8แต่มันมาตัวนี้ ถ้าเราจับเอาตัวนี้มันก็0บวก1เป็น1บวก4ก็เป็น5มันก็มาชนที่5ด้วย แต่ไม่เข้านะคะเพราะว่าเราเอา3ตัวนี้ก็คือ0 3 9 4 3 9 8 3 9ผิด ต้องมาตัวกลับ ผิดนะคะ หลักร้อยไม่เข้า มาดูปัจจุบัน10หน่วยเข้า 10หน่วยเข้า100ไม่เข้า เราไม่ต้องซีเรียสเพราะมัน เราก็ได้นิดหน่อยอยู่ เลขที่ออกก็คือ 5 9 3ล่างไปที่ 4 2 นี่มา ล่างด้วย มาล่างด้วย 4 2 กลับด้วยนะคะ มันอะไรเลขเราไม่ได้ปักหลักไม่ได้บวกด้วย 9ลงมา 3ลงมาก็คือ 4 5 นับแต้มไปเลยนะคะ 6 7 8 9 0 1 2 3 เรามาเอา 5 กับ 6 จะเป็นหลักหน่วยหรือหลักอะไรเราไม่รู้เนาะ เราต้องกลับด้วยว่ามัน ไม่เยอะ จับคู่ก็คือ 5 7 5 8 5 1 5 2 6 7 6 8 6 1 6 2 เลขที่เราชอบจะมี4ตัวนี้ <laughs> จับหนักจัดเต็ม4ตัวนี่แหละ หลักร้อยเราก็คือ3บวก4เอาสูตรนี้แหละมันมีหลุดหลุดเข้าเข้าอยู่3บวก4ก็เป็น7บวก4ก็เป็น1เราจะเอา5บวก3บวก9คงที่ เท่ากับ5แล้ว6 7 8 8บวก9เท่ากับ7 7 8 9 0ชนที่7อีกสูตรหนึ่งก็คือ3บวก1เท่ากับ4บวก1บวก4เท่ากับ8เอา ชนที่8นะตัวนี้ชนที่8กับ7ด้วยค่ะ8กับ7ถ้าใครชอบ8ก็จับใส่ได้เลยนะคะหลักร้อยมี8กับ7 3 8 7หลักร้อย แต่เราจะเอาสูตรนี้ก็คือ3ชอบตัวไหนคะ จัดไปตัวนั้นเอาใส่เลย อย่างเราชอบ6 1 1 6เนาะ เราชอบ5 1 1 5เอาไปที่3 5 1 7 5 1 1 5 1หรือจะเป็นตัวกัน8 1 6 8 6 1ก็ได้ ตัวกันถ้าชอบ8นะคะ8 8มันคู่ควรกับ6ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ แต่แอดชอบตัวนี้นะคะ 51 ชอบมาก แต่ไม่รู้มันจะเข้าไม่เข้า แต่ภายใน 4 ตัวนี้จัดหมดแหละ 4 ตัวนี้ 51 52 61 62 กลับด้วย หรือใครจะมาชอบ 68 ก็ได้ 58 ก็ได้ 67 57 แล้วแต่นะคะ แต่ แอดจะเอาแค่ 4 หางเท่านี้เลย ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น จับหลักร้อยใส่เลย ถ้าอย่างเราชอบ 62 ก็เอา 362 862 762 3 หาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า